สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Dead by Daylight part ที่ สี่ อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกอยากอัด ผมก็เลยกดอัดเลย ตอนนี้เหมือนจะเจอตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้ เจอ skin จิ้งจอก skin นี้เห็นตัวง่าย ผม perk ที่ผมใช้ก็ด้านบนเลยครับ จะเป็น perk สำหรับพลิกเกม ผมจะพลิกเกมนะครับ perk สำหรับพลิกเกมเลย ถ้ามันปั่นเสร็จห้าเครื่อง ผมจะตี one shot เราจะเล่นท้ายเกมกันนะครับ เรามาแบบโหดๆท้ายเกม เดี๋ยวตัดไปตอนผมเข้าเกมเลยนะครับ อ่า ด่านอะไรเนี่ย ป่าหลบภัย หลบภัย มันหลบภัยจากผมไม่ได้หรอก เพราะผมคือภัย ภัยคุกคามของมัน ผมก็ลองเอา perk กวางมานะ ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า มันคือ perk อะไรก็ไม่รู้อะ ผมได้มาอยากลองใช้ ไอหุ่นพวกนี้มีคนอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเฟดหาเลย ไปเครื่องใกล้ๆก่อน มีไหมนะ เหมือนจะไม่มีนะ อืม หาก่อน เฮ้ยเหมือนเจอ เฟดเลย เฟดตาม ตามรอยเท้า โดนไหม เอาไปก่อนหนึ่งแผล เอาไปก่อนหนึ่งแผล แล้วก็ตามรอยเท้าครับ ไปจิ้งจอก ไปเอาแผลจิ้งจอกฟรีก่อนครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อยู่ไหนอะ เฮ้ย เอาหาย หายไปใส เฮ้ย คิงอยู่ใส ขึ้นด้านบนก่อน หายไปไหนอ่ะ มา อยู่ไหนอะ เครื่องนี้ปั่นไหมไม่ปั่น อืม อยู่ใสวะ เฟด ไม่มี เหมือน เหมือนอยู่เครื่องนั้นปะ ไม่รู้อะ ลองเฟดไปดูก่อน เออ ไม่มีสักเครื่อง เฮ้ย มันอยู่ไหนกันอะ เงียบเกิน เนี่ย มันเงียบเกินอะ ผมอยากได้ perk ที่แบบ เปิดเผยตัว ตัวคนแบบเนี้ย แบบ perk กระทืบเครื่องแล้วเห็นคน อยากได้อะ เฟดหาเรื่อยๆครับ ไม่เจอก็เฟดหา เออ เครื่องนี้ เครื่องนี้เหมือนจะมี <laughs> โดน เอาไปใส่วะ เออ มันไม่ทิ้งรอยเท้าเลยอะ มันอยู่ใส เฮ้ย เอ็งอยู่ใส ช่างแม่ง เฟด เฟดหาเรื่อยๆครับ เหมือนจะเจอ เจอเครื่อง เจอจิ้งจอก อืม จิ้งจอก เล่นเชิงกับเขาหน่อย โดด สวย อืม จิ้งจอกวน วน วน วนมา เฟด เฟดหลอก ให้เขาตัดไปที่อื่นนะครับ อันนี้น่าจะเข้าบ้านปะ เอ้า ผมว่ายังไงก็ต้องพับไม้ อืม สวย อ้าว เจอสองตัวเฉย อืม เอา เอาใครก่อนดี เอาจิ้งจอก ป่ะ เฟดตามครับ ตามรอยเท้า นี่ไง เปิด ชาร์จตี ว้าว โดนไปก่อน จิ้งจอก เสาขาวแถวนี้มีไหม เออ ไม่มี เอาใกล้ๆก่อนก็ได้ ผมขอดูเครื่องก่อน เจอละ เข้าบ้านตัวหนึ่ง เออ ยังไม่ตามดีกว่า เราจะให้เขาปั่นไฟครบเลยนะครับ เราจะมาเล่นท้ายเกม เครื่องนี้มีไหม เฟด เจอจิ้งจอกอีกแล้ว ฮิวกันเสร็จแล้วด้วย ฮิวไวจัด ตามเลย ตามเลยแบบเนี้ย แบบนี้ตามเลย ฟันปุ๊บ อือหือ มายืนล่อ มายืนล่อ ยืนล่อ เดี๋ยวได้รู้จักเลย เดี๋ยวได้รู้จัก เอาอีก ไอหมาตัวนี้มันไวว่ะ เฟด รอยเท้าหาย ไปไปที่อื่นก่อน เจอ เอาไปก่อนหนึ่งแผล ตัวนี้น่าจะล้มนะ แถวนี้ไม่มีที่ให้เขาเล่นแล้วด้วย เดี๋ยวเฟดให้เขาวิ่งตัดไปที่อื่นเลย ไปละ ตามรอยเท้า มา ดาวหนึ่งครับ โอ้ เสาขาว ไกลจัด แต่คงไม่ได้ใช้หรอก ตานี้ เรียบร้อยปั่นเครื่องเสร็จ เดี๋ยวได้รู้จัก เดี๋ยวผมจะเฝ้าเลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เฝ้า เขาจะช่วยกัน แล้วก็เขาจะแยก เขาจะแยกไปเนี่ย แยกไปเปิดคนละประตู มันจะแบบเสียเวลา อืม อืม เล่นเชิง เล่นเชิงเหรอ จะปล่อยดาวเลยนะ ผมว่ามันน่าจะไปเปิดอีกฝั่งว่ะ จับแขวนก่อนแล้วกัน ช่วยกันแล้วว่ะ ไอตัวนี้จะช่วยเพื่อนอยู่นะ งั้นก็เอาไปก่อ พี่ตีวันช็อตน้อง วิ่งฉีกกันวิ่งแยก แปลว่าต้องมีคนมาช่วยครับ ถ้ามันวิ่งฉีกแบบนี้ เดี๋ยวมาแบบประกบคู่ แต่เขาก็ไม่กล้านะ อืม รอไปก่อน รอไปก่อน สายนี้ต้องใจเย็นครับ ถ้าเขาอยากเอาเสมอเขาเอาได้แล้วนะ แต่เหมือนเขาไม่อยากเอาเสมอ เหมือนเขาจะเล่นต่อนะ ยังไม่ออกประตู ไม่ออกผมก็รอได้ เดี๋ยวเรารอ รอไปก่อนนะ ถ้าไม่ออกแบบนี้ยังไงเซอร์ก็พลาด ปล่อยเขาคานไป อืม เฮ้ย เหมือนผมเห็น เดี๋ยวเราแกล้ง แกล้งหลอกมาทางนี้ ไปครับ ไม่เนียน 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 ไอ้สัส ไอ้ตัวนั้น ตัวนั้นลุก อืม ลุก ลุกแล้วทำอะไรได้ เอาเสมอเถอะ หรืออยากให้พี่ชนะ จิ้งจอก อีกคน อีกคนอยู่ไหนอะ แต่เราจะไม่ยอมให้จิ้งจอกไปช่วยนะ เราเฟด เฟดตามเลย สวย ช่วยไม่ทัน เจอละ น่าจะไปช่วยเพื่อนนะ นั้นเฟด อุ๊ย อยู่ใส อยู่ใส เฮ้ย ชิง เอ้ย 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 อืม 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 ไอ้นี่รอดยาก หลอกไฟ หลอกไฟ สวยจัด โอ้โห ตานี้ เอ้า ผมโมลี่มันไม่ได้เหรอ อืม ดาวสามแบบนี้ โมลี่ไม่ได้เหรอ โอ้ จิ้งจอกยกที เฟรมเรทตก แขวนไปเลย หางจิ้งจอก ตัวนี้ แขวนไหนดีอ่ะ โอ้ ไม่มีที่ใกล้ๆเลย เอาไงดี ไปตรงนู้นก็ได้ จะหลุดวะเนี่ย เหี้ย อย่า อย่าติด อย่าติด จะหลุดวะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีกฎวางหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เลย ชิบหายหลุด แต่เราไม่แคร์ครับ หลุดแล้วไง เฟดตามครับ ยังไงก็ต้องช่วยเพื่อนครับจังหวะนี้ ถ้าไม่ช่วยก็ แตกอยู่ดีครับ อืม ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ ไปดู เอ้ย เอ้า มีเสาตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ผมไม่เห็น งั้นโดนไปก่อนเลย อืม ตัวนี้ก็ ทำไงดี ปล่อยเขาเดสสมอลเล่เลยไหม อีกตัวออกเกมไปแล้ว โอ้ เจอ เดอะ spirit สายนี้ สาย late game จริงๆเขาเอาเสมอได้นะเนี่ย อืม เอ้ย เหมือนผมจะโมลี่ได้แล้วนะ จะหาท่อกัน ท่อแถวนี้ก็ ไม่มี มันก็ บอกลากันตรงนี้เลยดีกว่านะ แม่สาวน้อย อืม มันไม่มีท่อแถวนี้น้อง เองทำไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ลาก่อน ชิง จีจีไปครับตานี้ เออ จีจีครับ มาดูคะแนนกันดีกว่า ฆาตกรไร้ปานี <laughs> ได้เพชรเยอะอยู่ โอ้ สองหมื่นสาม โคตรน้อย เราเล่นสายนี้มันก็จะน้อยอยู่แล้วนะ ผมว่า โอเคครับ ผมว่า น่าจะต่ออีกเกมนะ ผมว่าเพชรเนี่ย ผมต้องใช้อัพหน่อยละ อืม อัพ นิดนึงแล้วกัน มาครับ ผมว่าผมจะกดต่ออีกตา <coughs> เล่นอีกตาดีกว่า อันเดนาตูนมอนเออันที่กาเกปีจูเอาอย่างพวกเนี่ยมากดเลย มา ลงแสดงการบำบัดอะไร เฮ้ยได้อยู่ เฟซหาเลย หลุดว่ะ สวย มันจะวิ่งไปลาย ลายเดิมงั้นปล่อยปล่อยไปก่อน ไปโซนเครื่องก่อน ชิบหายแล้วมันปั่นเสร็จหนึ่งเครื่อง เฟดตาม อือหือ ไอ้เหี้ย ปั่นกันไวจังวะ เฟดตาม สวย เสาขาวก่อนเลย โซนเครื่อง ผมต้องโซนเครื่องนะ ตอนเนี้ย เครื่องนี้เสร็จยัง เฟดตามไหม โอ้ชิบหายละ เสียงร้อง เชี่ยปั่นไวเกิน โอ้โห ไล่ใครไม่ได้เลยอะ ช่วงนี้มี ไม่มีเสียง มา เปิร์กเราทำงานแล้ว เอาดีๆ มันไปช่วยกันหรอ น่าจะออกประตูนั้น ไปเลย สวย ที่เน็ตเน็ตเป็นที่อะไร อืม ออกหนึ่งเจ็บหนึ่ง เอ่อ ผมว่านะ มันไม่เอา มันไม่เอาเสมอ มันจะเอาชนะเว้ย ผมว่ามันจะมาช่วย หารอยเท้าแถวๆเนี้ย เจอละ มอบมอบ ไม่เอาเสมอล่ะ โอ้โห ชิบหายเสาไกล แต่น่าจะถึง โอ้โห perk พลิกเกม เหี้ย perk พลิกเกมโคตรเกรียน perk แม่งอย่างเลื้อน แต่เมื่อกี้เหมือน ฉากนึงเหมือนผมเดินติดติดขัดขัดนิดนึงอ่ะ ไม่รู้เป็นไร เพราะมันเดินติดผู้รอดชีวิตเหรอ กูไม่ได้เก็บ แม่งด่าผมคนเดียว ด่ากูทำไมเนี่ย ผมไปทำอะไรให้มันอีกแล้วเนี่ย ออกแนวผู้หญิง เออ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  พวกเขาโพสต์เนื้อหาที่ ไม่เหมาะสมหรือรุนแรงเนี่ยโพสต์โพสต์ช่างมัน ปล่อยไปครับ เราไม่แคร์ เปิร์กพีเกม โอเคครับ ผมก็เล่นสองตาแล้วนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปฝึก skill ฟังฟังดีกว่านี้ก่อน ผมว่าผมผมยังแบบฟังแบบ ฟังไม่ค่อยดีอ่ะ เห็นมีฉากหนึ่งที่ผมแบบเดินติด แต่ผมก็ไม่ได้ตีนะ ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ย ping หรือเปล่าวะ เฮ้ย ping แน่ๆ โอเคครับ เจอกันครับ bye bye.